รูปลักษณ์ภายนอกของ สองพันยี่สิบห้า Ford หนึ่งร้อย ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยยังคงกลิ่นอายความเป็น Ford แบบดั้งเดิมกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ที่โดดเด่น ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เฉียบคมเส้นสายตัวถังมีความบึกบึนแต่แฝงด้วยความโฉบเฉี่ยว กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงมากขึ้น ซุ้มล้อขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความดุดันและรองรับล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัย เส้นสายด้านข้างมีความเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดรูปแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและโดดเด่นในเวลากลางคืน ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบห้า Ford หนึ่งร้อย ยกระดับความหรูหราอย่างชัดเจนวัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงทั้งหนังแท้และวัสดุตกแต่งแบบ soft touch แผงคอนโซลถูกออกแบบให้เน้นความทันสมัยด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ Infotainment รุ่นล่าสุด รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้งระบบ iOS และ Android พวงมาลัย มัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกกระชับมือ พร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ให้ข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีเยี่ยม เพิ่มความสบายในการเดินทางไกลและยังมีพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวางมากขึ้นทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบห้า Ford หนึ่งร้อย มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย ทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบและดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่พัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ให้กำลังแรงแต่ประหยัดเชื้อเพลิง ระบบเกียร์อัตโนมัติรุ่นใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและรวดเร็ว ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบในเมืองหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคง เทคโนโลยีความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญของ สองพันยี่สิบห้า Ford หนึ่งร้อย รถรุ่นนี้มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน และช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน รวมถึงกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายขึ้น โครงสร้างตัวถังถูกพัฒนาให้แข็งแรงขึ้นเพื่อเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้โดยสาร ด้านความสะดวกสบาย สองพันยี่สิบห้า Ford หนึ่งร้อย มาพร้อมฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานยุคใหม่ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบไม่ใช้กุญแจ ระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี หลายตำแหน่งรวมถึงแท่นชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ระบบเสียงคุณภาพสูงให้ประสบการณ์ความบันเทิงที่เต็มอารมณ์ เหมาะทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางใกล้กับครอบครัว สำหรับสายลุย สองพันยี่สิบห้า Ford หนึ่งร้อย ถูกออกแบบให้รองรับการใช้งานหนักได้อย่างเต็มที่ กระบะท้ายมีพื้นที่กว้างรองรับการบรรทุกได้หลากหลายพร้อมระบบช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝาท้าย โหมดการขับขี่ที่หลากหลายช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับรูปแบบการทำงานของเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนให้เหมาะสมกับสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมดสำหรับทางลื่น ทางทรายหรือทางหินเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการพัฒนาในด้านความประหยัดพลังงานและการลดการปล่อยมลพิษ เครื่องยนต์รุ่นใหม่ได้รับการออกแบบให้มีประสิทธิภาพการเผาไหม้ที่ดีขึ้น ลดการปล่อยไอเสียและยังมีแนวโน้มว่าบางตลาดอาจมีรุ่นไฮบริดหรือไฟฟ้าเข้ามาเสริมทัพในอนาคต ซึ่งสะท้อนถึงทิศทางของ Ford ที่มุ่งสู่ความยั่งยืน ประสบการณ์การขับขี่ของ สองพันยี่สิบห้า Ford หนึ่งร้อย ให้ความรู้สึกมั่นคงและทรงพลัง พวงมาลัยตอบสนองได้แม่นยำระบบกันสะเทือนดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี ทำให้การขับขี่ในเมืองเป็นไปอย่างราบรื่น ขณะเดียวกันก็ยังสามารถรองรับการใช้งานหนักได้อย่างไม่เป็นรองใคร เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงอย่างชัดเจน ทำให้ห้องโดยสารเงียบและผ่อนคลายมากขึ้น เมื่อพูดถึงความคุ้มค่า สองพันยี่สิบห้า Ford หนึ่งร้อย ถือเป็นรถที่ให้ทั้งสมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยในระดับสูงเหมาะสำหรับทั้งผู้ประกอบการที่ต้องการรถสำหรับงานบรรทุก และครอบครัวที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย ความหลากหลายของรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมช่วยให้ผู้ซื้อสามารถเลือกสเปคที่ตรงกับความต้องการได้อย่างลงตัว